สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆมารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ 2 คันนะคะ 2 คันนี้เลย เป็นสเปคเดียวกันนะคะ 2 คันนี้ที่จะมาแนะนำเป็น Toyota Hilux Revo 2.8 ตัว G นะคะโฉมปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับ 2 นะคะ ทั้ง 2 คันเลย เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสวยๆ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้มาแนะนำเลยทั้ง 2 คันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า 2 คันนี้นะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดง ราคาอยู่ล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้ในราคามือ 2 สภาพไม่ต่างจากรถป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้น่าสนใจมากๆสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆในราคานี้นะคะ รถสวยมือเดียวทั้ง2คันเข้าศูนย์ทุกระยะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ตอนนี้รถรุ่นนี้สเปคนี้นะคะ เข้ามา 7 คัน วันนี้ว่างแค่ 2 คันแล้วนะคะ สนใจยังไงรีบเข้ามาดูรถนะคะ ก่อนที่รถจะติดจอง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถแต่ละคันกันเลยนะคะ ว่า จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เริ่มจากคันนี้เลยนะคะ คันนี้ทะเบียน 7กไก่กไก่5240 นะคะ สภาพสวยรถน่าใช้มากๆ ออปชั่นมาครบแน่นอนนะคะ เป็นสเปคตัวท็อปสุดเลย ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า เป็นสีดำนะคะ สภาพสวยเดิมน่าใช้มากๆ แม็กอลลอยแท้โรงงานเลยนะคะ แม็กขอบ 17 คันนี้ยางนะคะ ยางได้ปี 20 เลยนะคะ สภาพรถคือน่าใช้มากๆนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ เครื่อง 2.8 กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ สภาพนี้เลย เป็นระบบ Smart Entry นะคะ แล้วก็กระจกเดิมทุกบาน นี่เปิดมา ออปชั่นครบแน่นอน คันนี้ไมล์วิ่ง 85,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยไมล์น้อย สภาพสวยน่าใช้นะคะ ภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ รถไม่ช้ำ มีปุ่ม push start ด้วย พวงมาลัย multifunction รับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ มีระบบ cruise control ด้วย เกียร์ออโต้ มีหน้าจอ touch screen แท้โรงงานนะคะ มีระบบ Navigator นำทางมาให้พร้อม แอร์ปรับออโต้แล้วนะคะ รถสวยรถเดิมไม่มีช้ำนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ นี่สภาพประมาณนี้เลยนะคะได้เบาะหนังสวยๆไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับใดๆทั้งสิ้นนะคะรถ เจ้าของเดิมดูแลดีภายในสวย รุ่นนี้น่าใช้มากๆนะคะเป็นเครื่อง 2.8 แต่ว่าเป็นขับ 2 นะคะเครื่อง 2.8 ขับ 2 เกียร์ออโต้ เป็นตัว G นะคะตัวท็อปเลย Hilux Revo นะคะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังมาด้วย แล้วก็ มีกล้องถอยนะคะ ไมล์วิ่ง 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ว่างแค่ 2 คันสำหรับรถรุ่นนี้นะคะขายดีมากๆ ลูกค้าหาเยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้ใช้ดีแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวนุ๊กเปิดให้ดูท้ายคลิปนะคะ มาดูอีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้นะคะทะเบียน7กไก่กไก่5340นะคะ นี่ โอ้โหรถน่าใช้มากๆรถใหม่เหมือนกันนะคะทั้ง2คันนะคะสภาพคือน้องๆป้ายแดงเลยรถสวยไม่น้อยนะคะ ใครที่หารุ่นนี้นะคะบอกเลยรับรองมาดูรถไม่ผิดหวังนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะมีไฟ daytime มาพร้อมออปชั่นมาครบนะคะสเปคเดียวกันทั้ง2คัน มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อม คันนี้แม็กอลลอยเหมือนกันนะคะแม็กขอบ17ยางปี 2020 เหมือนกันนะคะ นี่สภาพ สวยน่าใช้นะคะเครื่อง 2.8 กระจกปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนกันนะคะออปชั่นมาครบเหมือนกันสเปคเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่ง 72,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์น้อยกว่าคันนู้นนิดนึงนะคะแต่สภาพไม่ต่างนี่สภาพด้านใน โทนสีดำนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ สวยเดิมสเปครถนะคะลูกค้าอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะวันนี้มารีวิวให้ดูกันให้เห็นว่ารถเนี่ยสภาพมือสองประมาณนี้คัดเกรดนะคะเป็นยังไงที่มาทำรีวิวให้ลูกค้าดูรถไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพรถล็อตนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคะ นี่ภายใน โทนสีดำเบาะหนัง สวยสวยไม่มีช้ำนะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะตัวยกสูง 2.8G โลโก้มาครบหมดนะคะมีเซ็นเซอร์มาให้พร้อม กล้องถอยมาครบนะคะ ชอบคันไหนนะคะชอบคันไหนทะเบียนไหนมาเลือกได้เลยนะคะตอนนี้ว่างอยู่2คันนี้ที่มารีวิวในราคาเพียงแค่ 695,000 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะว่าทั้ง2คันนี้นะคะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์แต่ละคันกันเลยนะคะเริ่มจากคันนี้เลยนะคะเปิดมาสภาพรถสวยมากนะคะรถยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ 2.8 นะคะดีเซลเครื่องดีเซลนะคะเครื่องเดิมแท้โรงงานแน่นอนสภาพรถ นี่ประมาณนี้นะคะเครื่องเดิมเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะเครื่องไม่มีเยิ้ม รอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะอยู่ครบหมด นี่บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะยังใหม่อยู่เลย สภาพรถนะคะคือรถใช้งานน้อย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอก.โรงงานอยู่ครบ ตามเครื่องนะคะก็จะมีรอยมาร์คที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ ฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีขยับเลย มีระบบ ABS มาให้พร้อมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยแผ่นกันความร้อนอยู่ครบรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดเลย สวยจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้มาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลูกค้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ มาอีกหนึ่งคันนะคะสเปคเดียวกัน เครื่องเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ 2.8 เหมือนกัน นี่ เครื่องเดิมแห้งไม่มีเยิ้ม มาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับ คานหน้าเดิมนะคะคานหน้าตรงไม่มีคดงอ หัวน็อตไม่มีขยับเลย เพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอก.โรงงานอยู่ครบ ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ นี่ น่าสนใจมากๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ต เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีขยับเลย ทั้งสองคันนี้นะคะบอกเลยมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนรถสวยทั้งสองคันนะคะชอบคันไหนมาเลือกเอาได้เลยนะคะ ของเราการันตีรถทุกคันเนี่ยมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะรถทุกคันไม่มีการชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะเน้นสภาพเดิมๆเข้ามานะคะ รถทุกคันเช็คแหล่งที่มาเช็คประวัติได้ชัดเจนนะคะสนใจรีบมาดูรถมาทดลองขับได้ใครที่สนใจนะคะเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะมาติดต่อหานุกได้เลยหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับรถทั้ง2คันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.8G ปี 2017 จดปี 18 นะคะราคาป้ายแดงอยู่ที่ล้านกว่าบาท แต่ว่าวันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะ รถสวยจริงๆนะคะไม่หลักหมื่นน่าสนใจมากๆนะคะยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะอยากดูรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมหรืออยากดูรูปรถเพิ่มเติมทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ